โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ในแมปรั้วทหารไทยเห็นบอกว่าแบบเขาไม่ให้เข้าเส้นใช่ไหมเข้าเส้นแล้วมึงจะโดนยิงเว้ยไอ้เหี้ยจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าวะโอ้โหมันยิงคนตายเลยอ่ะเขาบอกห้ามตามเส้นใช่ไหมนี่กูไปแล้วไหนไม่โดนยิงเลยเหี้ยหลอกกูนะว่ะอุ้ยเหี้ยมันไล่ยิงคนโอ้ย อุ้ยผมโดนอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมัน แม่งนอนยิงกูเหรอ ไอ้เหี้ยกูตายเลยทุกคนมันยืนพิมพ์เหี้ยกันวะทุกคนอะไรวะคนไม่อาบน้ำเล่นกันเยอะครับพวกมันเล่นเจ็ตแอ็ก เหี้ยไม่อาบน้ำวะบ้าอำนาจบ้าอำนาจเหี้ยผมแอบไปไกลไกลวิ่งไปแล้ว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 โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนผมโดนยิงโอ้ยจะตายเนี่ยโอ้โหยัดแม่มันยิงหมดเลยเว้ยทุกคน เข้ามาไปเข้าเอ้ยมันบอกให้ผมเข้านะโดนเหี้ยมันยิงกูไอ้เหี้ยนั่นโอ้ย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 ควายยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกอุ้ยลงน้ำเชี่ยลงได้ลงได้ อุ้ยเชี่ยมันยิงไม่ได้เว้ยโดน มันไม่เห็นเว้ยเราดำน้ำใช่ปะมันไม่เห็นเราผมแอบเข้ามาแล้วอุ้ย เชี่ย เฮ้ยเหี้ยมันเห็นปะ เฮ้ยเหี้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นกูดำหนีเลยกูดำหนีเลยครับกูดำหนีเลยครับมึง กูดำหนีเลยไปไหนวะไปนู่นแล้วไปวิ่ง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 เชี่ยมันไม่เห็นเว้ยไอ้เหี้ยนั่นอะไปแล้วสัตว์ไม่เคยเห็นกูหรอกเหี้ยนั่นก็ยืนเหี้ยไม่รู้ไปแล้วไหนมันมีเหี้ยไม่เห็นมีเหี้ยเลยเข้ามาข้างในละเป็นแอเรีย51หรือเปล่าอุ้ยเข้าได้ด้วย เฮ้ยขโมยชุดได้ไหม โอ้ยขโมยได้นะกูเนี่ยเป็นแม่งอะเหี้ยใช้ไม่ได้เลยอ่ะอุ้ย เหี้ยหมวกหาย ไม่มีเหี้ยเลยเหี้ยเนี่ยออฟไซด์เหี้ยเนี่ยกูแบบไม่มีคุยเลยเหี้ยอุ้ย เออ น่าจะเป็นประชาชนเหมือนเรานะนนท์ อุ้ยมันใส่เสื้อคนตื่นทำไหมเหี้ย สัตว์ใส่กางเกงเหี้ยเดี๋ยวจบวะไม่ใครรู้ไม่ใครรู้เยอะ เนี่ยผมแบบพาไปสำรวจดีทุกคน แม่งแบบไม่มีใครเข้ามาได้เลย โอ้โหดูแชทดิเหี้ยเนี่ยเดือดกันเนี่ยโอ้โหหูเดือดแล้วอย่ามาตลกโง่จัด กูขยับไม่ได้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยผมเจอทหาร อุ้ยเหี้ยมันถือปืน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันรู้ป่ะอุ้ยพ่อองตายที่อะไรอ่ะโอ้โหเดือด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  ไหนไอ้เหี้ยไม่เห็นมีเหี้ยเลยทุกคน ไม่เห็นมีคู่เลย โดดลงไปไม่งโอ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเมื่อกี้ มันฝึกโดดร่มเหรอ free Fire เหรอ โอ้ยไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยอุ้ย เหี้ย เอาว่ะทุกคนอุ้ยเหี้ยนั่นใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าเห็นโอ้โหเหี้ยหล่นมาอย่างงี้เลยเหรอเอาไว้นอนนะเนี่ยเต็นท์เนี่ยอาจจะเป็นคนไทยคนแรกนะที่ทำแบบนี้ได้นะนักลอบเข้าบ้าอำนาจจัดเฮ้ยมันเดินไอ้เหี้ยมันพาเดินไปไหนวะเฮ้ยมีเงินงำเหี้ยมีเงินงำเชี่ยมันพาเดินไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันเดินไปไหนกันวะใช่แล้วไม่ใช่ละ ผมต้องตามสืบก่อนเอาเหี้ยหายไปแล้ว เชี่ยรั่วเลยหายไปแล้ว จอมพลไม่มีคอมหรอครับ <laughs> พวกบ้าอำนาจนะนี่พวกบ้าอำนาจนะครับเอาตังไปเติมยศหมดแล้วหรอครับโอ้โหถึงไม่มีคอมเล่นไอ้เหี้ยจบว่ะ จอมพลกูไม่มีคอมไหมฮะ มึงจะขึ้นให้กดชอบแมปอะไรนักหนาวะถ้าเกมมันดีจริงกูกดชอบไปแล้วเฮีย กูแม่งแบบเฮ้ยเชี่ยทหารหลบก่อนมันไม่เห็นเว้ย เว้ยเชี่ยอะไรวะดูเว้ยกูโคตร spy สายลับอะลอยฟอร์เจอร์ อุ้ยเฮียมีคนเดินมากูไอ้ที่นี่มียศอุ้ยหลบก่อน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 ดูดิเชี่ยมันโดดหย่องๆไปแล้วน่ะ เชี่ยตกปลาอยู่ไม่สนเฮียอะไรกูเลย เดี๋ยวผมถามมันเดี๋ยว นี่ได้ถามแม่งเลยตกปลาได้กี่ตัว มันไม่ตอบอ่ะโอ้โหเฮีย เฮ้ยก้มแอบได้เนี่ย เฮ้ย
Hello.
ไอ้เหี้ยไม่เห็นกู ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วเฮ้ยลุกดิ เฮ้ยลุกดิเฮ้ยไอ้เหี้ยลุกไม่ได้เอ้าโหกูตายเลยไอ้เหี้ยก้มได้แต่ลุกไม่ได้กูรู้ว่าเลย ซิกมาอย่างซิกมาจะไปเป็นทหารได้ไหมครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งสลับวิ่งสลับซิกแซกซิกแซก อุ้ยมาร์คเร็วมาร์ค มาร์คโอ้ยเหี้ยมาร์คหลบผิวจัดอะทุกคนเหี้ยมาร์คแม่งหลบผิวโอ้โหหลบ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 เอ้ยยิงไม่โดนเลยดิยิงไม่โดนเลยดิเหี้ยเข้าห้องก่อนอุ้ยมีปืนมีปืน เหี้ยถือโอ้โหเอาไม่ได้วะจบเลย กูจะไปยิงแม่งสักหน่อยเหี้ยยิงแต่พวกกูอยู่นั่นแหละ อุ้ยนี่กูเฮ้ย แอบเข้าแม่งเลยเหี้ยกู เข้ากลุ่มแล้วกูเข้ากลุ่มแล้ว กูแหลมเลยอย่ายิงกูมียศครับไปกูไปฉุกก่อนไอ้โง่ยืนตรงไหนยืนนี่เหรอเขาให้ยืนนี่เหรอ ไอ้ทหารหน้าหวานจัดอะ โอ้ย ยิงได้ไงอะเฮ้ยเอ้ยยิงเฉยเลยสัตว์ เอ้ยรอก่อนครับเดี๋ยวผมไปเข้ากลุ่มที่หลังนะ ผมเขาเฮ้ยเฮียแม่ง ผมมาฝึกครับผมมาฝึก ผมมาฝึกครับ มาฝึกไอ้เหี้ย อย่ายิงกู ไอ้เหี้ยไม่เอาสไนยิงกูไอ้เหี้ยพ่อมึงจ่อตัวโอ้โหยันแม่ดับเลย ว้าวไอ้เหี้ยมันยิงกูไอ้เหี้ยเลื่อนยศนะเอ็ดมินที่มึงดูอยู่อะเลื่อนยศแม่งเลยนะ ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับประจำเดประจำเดมาแล้วมาแล้ว ยืนให้ตรงยืนให้ตรงยืนให้ตรงไอ้เหี้ยมายิงกูไอ้เหี้ยเนี่ยโนโดเหี้ยเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยหมากูก็ไม่รอดไอ้เหี้ยคิดเอา โอ้เหี้ยหมากูตายเหี้ยเอ้ยจบว่ะ โอ้โหกูไม่รอดหรอกนุ่น โว้ยเอ้ย โอ้โหแม่งน่ากลัวจัดทุกคนเหี้ยปืนทองด้วยนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเช็คกูเฮ้ยเฮ้ยมันเช็คกูเฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยยิงกูเฉยเลยเฮ้ยน้องเจนเฮ้ยมันจะยิงกูไอ้เหี้ยดูทุกคนมันฝึกกันอยู่มันฝึกกันอยู่ ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงกูไม่เลิกเลย เฮ้ยทองไอ้ เหี้ยปืนทอง skin สวยจัดอ่ะ เอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ โอ้ยโดนว่ะผมควรผมโดนจริงผมโดนจริงจุกกูจุกกูจุกกูจุก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออมันแถวตรงมันแถวตรงไอ้เหี้ยรั่ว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  ไอ้เหี้ยมันเอาปืนทองมายิงกูเฮ้ยโอ้ยเหี้ยกูเจ็บกูเจ็บจัดหัวโล้นเลยผมหัวโล้นเลยด้วน ชิบหายละชิบหายละ กูจุกโอ้โหกูตายเหี้ย เฮ้ยเหี้ยทุกคนมันมีกฎด้วย กฎข้อที่2ห้าม AFK ระหว่างการฝึกว่ะเฮ้ยเป็นจริงเป็นจังเว้ย เป็นจริงเป็นจังเป็นจริงเป็นเว้ยเซิร์ฟอื่นไอ้เหี้ย โอ้จบอ่ะเหี้ยทหารเจอทหารยืนเวรด้วยเว้ยไม่มันเลยเซิร์ฟใหม่ปะนี่เอ้ยกูเข้ากลุ่มแล้วค่ะกูเข้ากลุ่มแล้วค่ะจะยิงกูนะโดนลบยศแน่ พวกมึงโดนลบยศแน่เหี้ย เอา ไอ้เหี้ย แม่งยิงหมดเลยว่ะเดี๋ยวมึงโดนถอดยศไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงรู้จักเลยโอ้โหแม่งเกี้ยวกาดเกี้ยวกาด <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยโดนยิงเกือบตายเลยไอ้เหี้ยปืนทองไปไหนวะแม่งเอาปืนทองมายิงกูเฉยรั่วจัดเราเป็น แอดมิน เฮ้ยไม่ได้เชื่อป่าวะไปแล้วไปแล้วคำอะไรโง่ เฮ้ยอย่าเฮ้ยมึงยิงแอดมินนะเว้ย เฮ้ยมึงยิงแอดมินมึงโดนเลือดยศนะ ไอ้เหี้ยมันเพื่อนกูตายห่าหมดเลยอะ <laughs> โอ้กูตายเหี้ย โอ้แม่งซ้ำศพกูด้วยไอ้เหี้ย